สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน เข้ามารับชมช่องสาวสุยบ่าวใจพี่น้อง กินข้าวเช้าอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง
สองหน่วย
เนื้อแบะกินนะ
ตำให้กินเนี่ยกับปลาทู
โอ้ มาว่ามึงซื้อมาเด้ เบิดแหละ
เบิดเลย ตำมีผู้เดียวเบิด
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ยามเช้าพี่น้อง ก็บ่เช้า
สองหน่วยก็สิตำ
ตำคือเผ็ดๆ แค่แจ่ว
หลายกันมาตีนี่
เฮ้ย เอาน้ำมาเนี่ย เอาโคกมาเนี่ย โคกกับสาก แม่นั่งตำให้กิน
โอ้ย จะกูบ่เก็บมาเด้
สมบ่ดีช่องมา มาเป็นเชฟอยู่เลย สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บ
สบายดีไปเลยพี่น้อง
ๆ มันแห้งเนาะ ป่นยังอีก ป่นเขียด
คือจากเสือแหละต้นใบเป็นประกอบ
ป่นยังป่นเขียดบ่ เอามาสิก่อน
ป่นเขียดขาคำ
แก้วพี่เอาให้ได้จ้ะ
โอ้ย หิวเนาะ
สุดนี่ก็เบิดแล้ว
มาช่วยล้างกิน
น่ะว่ามา
มันสิสด
อยากให้มากินให้มันแห้งจะเอาหน้า
ใส่กระโดดมันมีแห้ง
เออ มันมีแห้ง
แห้งอย่างหลอกหอบหัวเมื่อกี้ก็ยังเศร้าอยู่
เจ้าห้องบ่ได้กินข้าวหลาย
ไปหรอ
เลาะเบิ่งหัวนี่
มึงว่าเขาดึงลงบ่
โอ้ย แบบผู้ใดควรว่าเอาผ้าไปตัด ในสนขางมึง เป็นสนสุดอยู่พุ่นน่ะ ใครจะว่ามันสน
เขาหาเห็ด นั่นแหละ
เอาผ้าตัด
มันตัดไม้ใส่แล้ว
เอ้า มันอย่างนั้นมันบ่ฮอดหรอก งัวเขาบ่ฮอด
อยู่สวนแจ้ถูก
เออ
โนไปแล้ว
บ้า
มาไปแล้ว แล้วเขาดึงออก บ่แม่นหน่วยกล้าตาย บ่แม่นพวกหาเห็ดแต่หน่วยกล้าตาย แถวนั้นแป้นเนาะเขาเจ้าเด้ หน่วยกล้าตายเขาเจ้าเห็ดแถวนั้นแป้นหมด
เป็นพวกเงินพวกหาเห็ดบ่
หน่วยกล้าตายเนาะ
ชีวิตกลางคืนยาย กินข้าวแกงเห็ดเนาะ ปลาทูใหญ่ ตัวละ 100 บาท แม่เต้ซื้อให้ กินอยู่สามมื้อก็ยังบ่เบิด มีแต่ซี้น แถมมันอีก
จักผู้ใดขับรถ สิเว้าซะดอกพี่น้องเอ้ย อาจสิเป็นอาจารย์โลด เว้าเถอะ ถามโลด อยากให้เพิ่นรู้สึก
โลก
บ่ งัวสิเข้าฮั้ว ไปบีบแตรไล่เปกเปก ห้วย มันก็สิแตกหนีเบิดติ อยากให้เพิ่นฮู้ว่าบ่ควรเฮ็ด
เขาเจ้าจะว่างัวปล่อย
บ่ งัวกำลังเข้าอยู่ เพราะว่าไปบีบแตรไล่ มันไม่อยากแล่นแตกหนีเบิดแล้วงัว ก็เลยฮ้องให้เพิ่นซะ หัวหน้าเอ้ยว่า ขับรถอย่าฟ้าวบีบแตรหลายว่า งัวก็สิเข้าฮั้ว มันสิแตก มันใช่สิ น่าสิเป็นรถตู้บ่ขวัญ
ขวัญบ่
บ่ แต่บ่แม่น ผู้ขับนั่น อาจารย์โล
พ่อ กินข้าว เสียงคือเป็นอะไร
ห้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าห้าว
บ่ใหญ่
ฮะ
บ่ใหญ่
กินข้าวเด้อพ่อใหญ่
กินข้าวเด้อ แกงเห็ด ปิ้งปลาทู
นี่อยู่เทิง
กินหยัง
มะม่วง
มังกร เทิงคือ
หยัง
สองหน่วยสองหน่วยบ่ หมกกะหลอกเอาไปใส่หน่อย กินมัน
ซิม ซิม ซิม
เฮ้อ เออ พอ
เอาปลาแดกบ่ เอามาถูก
ปลาทู ก็คือบ่ลองซิมบ่แม่ มันมันนะ
ปลาทูนะ <coughs> ห่วย ก็เอาเมียนนั่นแหละ ว่าสิกินเบิดจะบอก เฮาบ่ทันได้กิน
สาวขาวมันก็เลือดจากหัวกูแล้ว ถ้าเบิ่งวะ <laughs> ก้างก็ยังบ่ยัง
อันนี้กรุงเทพฯกินได้เป็นอาทิตย์เลย
กินกูมื้อ จะว่ากูอาทิตย์
หมดแล้วตัวใหญ่นั่น
ตัวใหญ่นี่
กินดิ
มันหลายโพด
เบิ่งครับ เอาหมกถั่วพี่น้อง
พอติดถ้วยติดบ่วง
ฮะ
เดือน 8 พุ่นแล้ว กล้าแก่บ่
รถจานุกบ่ ผู้หนึ่งผู้หลายอันใด เออ นุกเล่นี่บ่ เออ เว้าน้ำมัน เออ เออ เว้าน้ำมันแล้วหรือบ่
แม่
คันเว้านะฮะ สิหาบอกคน
บ่กินเด้อ
กินมาแต่ในบ้าน
เออ เออ เอาเท่านั้นละ ถ้าหาสิหาบอกคน
เข้ามายังของ
จังได๋เฮา
เข้ามายัง
เฮาสิบอกอยู่ พวกเคยไปนำกันนี่แหละ เออ เออ สิชวนอยู่ คันมันบ่เมือ ของมันผัวมันเมือก่อนแล้วกับลูก
กระทอกันแล้วแหละ
เออ ชวนอยู่ แม่พ้องแม่แพงหมด คือว่าแล้วย่านเขาไปขาย เออ นางกันไปแล้วก็แม่ใจบ่ได้ไปดอก อยู่เฮือน ของผัวมันพาไปเด้
ไปไส
บุญบ้านดง พอจะไปเบิ่งลำเรื่องอีก
โอ้ย เอากับลำเรื่องน่ะเนาะ
เรื่องหนึ่ง
สิไปเบิ่งลำเรื่องอีก
บ้านดงอันนี้
เออ บ้านดงดอกไม้นี่แหละ
ปลาคือไกลแท้
ไปสิไกลได้บ้านดง บ้านดงเงิน
อันนี้
โดย
โอ้ย บ่ได้ไปแหละ เจ้าของบุญปางใดก็บ่ได้ไป
โอ้ย บ่ไปก็อย่าผู้เฒ่าน่ะ
คนขี้บาป
ตอนนั้นละ เฮ้ย ว่างเลย หาสิไปบอกคน
อุ้ย ทุกคนลำบากเนาะ
เด้นี่ ใจเด้
มันส่งแต่ลมเด้ บ้านมันลงท้องพอ
ไป
ไป
บัดใจนี่เด้
โอ้ย บัดลงท้องคือกินข้าวหลายแท้
บ่ หาสิกินมื้อนี้แหละ แต่น้อยแล้วมึงกินเลยเด้อว่ะ
ก็พอ
เฮ็ดหน้าได้ว่ะ
พ่อ แล้วจะไปใช้ก่อน ไปถามเงิน
เออ ฝากไว้ บ่อันนั้น
นั่งกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยบาด
กินของคาวแล้ว เป็นยังของหวานบัดนี้ กินของหวานแล้วก็ยังของส้ม ตำมะกล้วย เอาสับปะรดมาแน่
ตุ้ยจงอันนั้นไปหาน้ำล้างไง
กินใส่ปลาทูก่อน ปลาทูอันนี้แซ่บ
วิ่งหลายแสบดิ
พออันเป็นกินอีก ยอมกิน ได้กินอยู่สามสี่คาบแหละ
ถอดหัวมันก่อน
ไม่อย่างนี้มันถอดไปไหนได้อีก
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีแม่มาสุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลย